นี่คือชัยเมฆาครับกำลังขั้นตอนลงนมครับก่อนจะ ยกบั้งไฟขึ้นฐานนะครับ
ครับพอเราสมัครนมใส่เอานมใส่ นมใส่นมนี่
เรียบร้อยแล้วนะครับ
มาลง
ไปเร็วพี่ ยากอีกบ่ได้จุดอีก
อืม
รุดเข้าไปหันรุดเข้าไปหันบ่ได้จูดอีกเออ
มีสิทธิ์รุดแล้ว
ไปแข่งกันอยู่หันหัวหัวอีก ตาเนี่ยตาเนี่ย คนงานบ่มี จะบังนี้ไปบัง
สิบเจ็ด
เจ็ดบัง แล้วกูน่ะมันคนบ่ตกนอน เจ็ด
แต่งมานะ เดี๋ยวซื้อไว้ก่อนมันเหลียวอยู่
ไปสิได้ประมาณจักเต็มที่สิบสิบสี่บาท
รุดก็มาอย่าง
เต็มที่บืดบืด
อย่างไรครับ อย่างไรครับ
เคลื่อนพ้นขึ้นฐานเรียบร้อยแล้วครับกำลังมัดตกแต่งหางนะครับ ใช่เมฆาครับ
สาม
ใช่เมฆาครับ
สองหนึ่ง
ไปลูกไป
ตามเขา
ต้อมเขาต้อมเขาไปลูกไป ไปลูกไป
ดันไปลูกดันไป
ดันไปดันไปดันไป พี่ลี่เลยอ่าสุดยอดการเดินทางแล้วเบื้องต้นนะครับหางออกมาแกงมืดบาดนะครับที่เป็นอย่างไรโปรดติดตามครับ โอ้ข้อโจข้อสูดีนะครับเบื้องต้นดีมากๆอ่าล่างไปนะครับ
ล่างไป
ว่าเสียวมือกังแดดบังโทรศัพท์จากของเสยนะครับอ่า โอ้ข้องามดีนะครับ โอ้ข้อดีนะครับผม ถือว่า
สี่สิบ
สี่สิบ
ฝาหัวเปิดเรียบร้อย
ว้าวแก้วเบื้องต้นดีมากๆ
เปิด ปึ๊บเดียวแล้วกระดับนะครับ
เปิดปุ๊ดเดียวแล้วก็ดับ
เปิดปึ๊บเดียวแล้วกระดับ ดับแล้วก็เบาเลย
ดับแล้วเบาเลยนะครับอ่ารอลุ้นกันต่อไปครับดีนะครับเบื้องต้น ปุ๊ดแล้วเบาเลยครับ
เปิด
อ่านะครับเป็นบาง
โอ้ยหัวอยู่ต่ำๆมึงตัวนี่
นั่นกันผม
สิหอดฟ้าก้อนใหญ่เหรอ
เติมไฟตัวหน่อยนะครับ
นั่นทั้งสีฟ้าก้อนขาวเนี่ย
แม่นก้อนขาวใหญ่
บอกช่องน้ำเงินช่องน้ำเงินน่ะช่องน้ำเงินฟ้าก้อนขาวน่ะ
อ่านั่น
พอเห็นแล้วนะครับ พออีกร้อยหนึ่งได้อยู่นะครับ สามสิบแล้วบ่
โอ้ยมันลงเร็วเด้อมันลงเร็วเด้อมันหาง
อ๋อได้อีกร้อยหนึ่งอยู่นะครับผมอ่ะเกิบอาจจะได้อยู่นะครับมารอรุ่นไว้นะครับผม
โอ้ยลงเร็วเติบไปนั่น
อ่ารุ่นเกิบแล้วนะครับผมมองไฟก็ลงเร็วอยู่นะครับตอนนี้รุ่นเกิบนะครับ
สามร้อย ผ่านไป
สามร้อยผ่านไปนะครับ
เจ้าเจ้า
สามสิบ อ่าสามสิบสี่สิบได้หรือไม่นะครับเพราะว่า
สนใจกับเลขสี่สิบห้าสิบนะครับ
อ่าสี่สิบห้าสิบ สี่สิบห้าสิบ อ่าเกือบได้แล้วนะครับ
จากความลงนะครับเป็นห่วงนะครับ
อ่ามีรุ่นอยู่นะครับ รุ่นหมวกเลยบันครับผม สามสี่พันไป
เสียใจตังค์ไหนเงิน
หากลุ่ม
สี่สิบผ่านแล้ว อ้าวห้าสิบไปหาหกสิบเลย
จากบางสูงเนี่ยเด้อ อย่างทำเวลาครับตามลงมา
ตามลงมาตึงห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้าครับผ่านหมดทุกราคาเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ